ปั่นน้ำสับปะรดกันค่ะ อืม ถ้าใส่แต่สับปะรดมันก็จะธรรมดาไป เดี๋ยวจะ ปั่นฝรั่งลงไปด้วย เป็นน้ำสับปะรดฝรั่งเดี๋ยวไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วมาใส่กาแฟกันค่ะ <laughs> ลืมไป ปั่นก่อนสิเนาะ ใส่ต่อกันไปเลยค่ะ โอ้ น้ำฝรั่งอย่างเยอะ โห ดริปกาแฟตรงนี้เลยกะ โอ้ย ดูละมุนมากอ่ะ ขอดูหน่อย <laughs> หอมละหอม สวัสดีค่ะทุกคน นี่นะคะ กาแฟ ที่น้องดริปไว้ทำไมมัน สวยงามกว่าเราอย่างนี้ น้องบอกว่าเมื่อวานเห็นพี่ดริปเลยอยากทำมั่ง นี่ คนทำเผื่อแล้ว อ่า เดี๋ยวเราเอาไปใส่ เออ ลืมไปด้วยดิ ไปใส่กาแฟ อ่า น้ำส้มกับ ฝรั่งที่ทำไว้แล้วนี้ก็แช่เย็นไว้ค่ะ เดี๋ยวเราออกมาใส่เลยค่ะ นี้เราก็จะมีความแยกชั้นนิดนึงแล้วก็เขย่า ชิมก่อนที่ทำไปเมื่อกี้ อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าออกมากิน อุ้ยสดชื่นกว่าเดิม เพราะมันเย็น เดี๋ยวไปใส่กาแฟกันค่ะ คิดว่า เราน่าจะเทใส่แก้วนี้เลยเนาะ เดี๋ยวนี้ไปหาน้ำแข็ง เอาน้ำแข็งมาใส่กัน <laughs> เลอะเต็มโต๊ะ <laughs> นี่ ไม่รีรอค่ะ ใครทำไม่รู้แต่เราขอก่อน <laughs> ใส่นิดเดียวเท่านี้เดี๋ยวที่เหลือคืนเจ้าของ <laughs> ถึงกับ เอียงกล้องกันเลยทีเดียวอยากให้เห็นกันชัดๆ เอ๊ะโอ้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 ว่าจะไม่เลอะนิดนึงโอ้ย วิ ใส่กาแฟเข้าไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะ มันมีเยอะ <laughs> หอมฟุ้ง อืมน้ำลายสอเลยค่ะทุกคน นี่เหลือตั้งเยอะ สวยงาม กาแฟน้ำสับปะรดกับน้ำฝรั่งกิมจูปั่นก็ สำเร็จสวยงามค่ะทุกคน ขอถ่ายรูปก่อนนะคะ นี่ สวยงามขนาดไหนแก้ข่าวก่อน <laughs> เมื่อกี้บอกว่าน้ำส้ม <laughs> คิดถึงน้ำส้มเมื่อวานแล้ว อันนี้อ่า เป็นน้ำสับปะรด กับน้ำฝรั่งกิมจูปั่น มาใส่กาแฟอุ้ยกันค่ะ ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคน ขอจิบกาแฟแฟดริปของน้อง ละมุนมาก ละมุนเข้าเพาะของเราอ่าไม่ใช่ <laughs> ละมุน ละมุนกว่าเราทำนิดนึง อืมพิถีพิถันในการดริปอืม หวานอ่ะ ไม่มีขมเลยแล้วก็เขาเริ่มปนไปกับ น้ำสับปะรดและน้ำฝรั่งละ แยกชั้นสวยงามคนอีกแล้ว คนแล้วก็ ดูด เย็นสดชื่นหอมกาแฟนำแล้วก็ หอมฝรั่งกิมจูขึ้นมาก่อนแล้วก็ มีรสของสับปะรดแล้วก็มีกลิ่นตามมากลิ่นสับปะรดตามมานิดๆอ่อนๆอืม แต่มันเข้ากันละมุนมากแล้วก็เย็นกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ